ฉันจะฆ่าแก
ไอ้พวกปรสิตพวกนี้กระจอกจริง
ขอบคุณนะที่ช่วยนะเอ๊ะนั่นอะไรน่ะ ไอ้แน่พวกโลส้วมไม่พักไม่หย่อนกันเลยนะรับนี่ไป เฮ้ย สวัสดี ยังจำฉันได้ไหมล่ะ เอ๊ะอะไรอะอ้า โอ้ไม่นะฮะสปีกเกอร์แมนไปซะแล้ว เฮ้ไอ้พวกกระจอกเอ้ย แกเป็นไรต่อไปเอ๊ะนั่นมันอะไรน่ะ
เฮ้ยแกทำอะไร กับแผนสปีกเกอร์แมนของฉันเนี่ยรับนี่ไป
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้า อ้าเจ็บจังเลยเ
นี่ใครทำกันนะอ้าว อะไรกันเนี่ย
เฮ้ไอ้พวกนี้อ้ายอะไรกันล่ะนะ
นี่นะแกตายไปซะ กาดแย่มาทำแพ้ทีวีแมนอ่ะ เฮ้ย สวัสดี ท่านทีวีแมน
เฮ้ยหนีก่อนดีกว่า
เฮ้ยแกจะไปไหนน่ะ มันนี่เลยนะหน้าของแกเนี่ยควรจะฉีกออกเฮ้ย เอาเป็นว่าใช้วิธีนี้ดีกว่า
อ้า
ขอบคุณนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกแค่เนี้ยสบายจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวฉันต้องไปต่อแล้วล่ะ
นี่ตรงนี้แล้วกันนี่อ่าท่านจีแมนพร้อมแล้วล่ะครับ อ๋ออยู่ตรงนั้นไงครับผมท่านจีแมนเดี๋ยวขอกดปุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นะ
โอ้ยอย่านะไฟแก อย่าอย่านะไฟแกทำอะไรน่ะ
เอาละเล็งให้พร้อม ไปเลยนะเจ้าปรสิต
แกพูดว่าอะไรนะอย่านะไฟ
นี่นะ
ไอ้อะไรน่ะกินตัวหัวใจได้ไงกันเลยเนี่ย
ขอกินตับหน่อย
กินตับบ้าบอของแต่ของแกดิเฮ้ยอะไรนะข้างหลังอ้าว
งั้นฉันไปก่อนแล้วนะโชคดีนะ <laughs> แถวนี้สบายใจจังเลย ฉันขอเลยลายสักหน่อยดีกว่า เฮ้ๆพวกแกจับได้แล้วหนึ่ง <laughs> อะอะไรกันอะ
แกจะต้องตายไอ้เจ้าหนูน้อย <laughs> ฉันจะฆ่าแก
ขอขอโทษค่ะ เอาดิ เอ๊ะทำไมจะมีชีวิตรอดอยู่เนี่ย
น้องนายน่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อย่าฆ่าฉันเลยนะ ฉันอุตส่าห์ไว้ชีวิตลูกน้องนายแล้ว
แค่นี้นะไม่พอหรอกนะ คิดว่าลูกหมาตื่นๆแบบนี้จะทำอะไรฉันได้นะ เอ้ยพวกนี้เนี่ยเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันอยากจะกินยา
เฮ้ยพวกนี้เล่นทีเหมือนกันจังเลยนะรับแน่ไป
เราต้องรีบไปกันแล้วเจ้าจีแมนมันตามเรามาแล้วโอ้ยเร็วๆเข้าสิเพื่อน เฮ้ยขับได้ยังไกลแล้วไกลแล้วเพื่อนไกลถึงแล้วอ้า นี่อะไรกันล่ะเนี่ย เกือบไปแล้วไง จอดรถมาเท่านี้แหละ รีบลงแล้วเพื่อนเอ๊ะเจ้าจีแมนอย่านะโอ้ยลาก่อนนะเพื่อนคงไม่รอดกันแล้วล่ะ
การลูกเท้าก็มาแล้วจีแมน <laughs> แค่นี้เนี่ยสบายเอ๊ะยังมีชีวิตรอดอยู่ยังไงจีแมน โอ้ยเจ็บแล้วเว้ยรวยบ้างไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยแก รับนี่ไป
ได้เวลาของแกแล้ว
โอ้ย แกรับนี่ไป โอ้ยเจ็บ แล้วนะจีแมน ฮ่า ไม่ขนามือฉันเหรอตีแน่ เฮ้ยจีแมนตายแล้วสินะ <laughs> เอ๊ะอะไรน่ะโอ้ยเด็กแก นี่สวัสดีอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ยแกยังไม่ตายอีกเหรอนี่นะ ฉันจะไม่อภัยกับแกอีกต่อไปไอ้เจ้าจีแมน เจแมน
จีแมนตายแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย เอ๊ะนั่นมันทีวีแมนนี่นะ จะไปไหนนะ เอ้ย ที่ไหนเนี่ย จัดการเลยอย่างนั้นแหละเพื่อนดีเลย ไม่เป็นไรนะแค่นี้สบายเหมือนกันเพื่อน ปุ่มนี้กดไปมั่วนั่นแหละไอ้ไอ้
เอ๊ะ จัดการเลยนาย
สวัสดีแกกล้าดีไหมมาจัดการด็อกเตอร์ของฉันเหรอโอ้ยไม่มีอะไรกับแกหรอก
ไอ้พวกนี้เอาไปทิ้งดีกว่าเฮ้ยรถท่วมเนี่ย เอ๊ะ หวัดดีเพื่อน โอ้ยอะไรกันนั่นน่ะ อะไรเหรอ
สวัสดีพวกแกไอ้พวกคาเมราแมน พวกแกเนี่ยมันกระจอกจริงๆนะไอ้อะไรล่ะ
ไอ้แกทำอะไรกับฉันน่ะอ้า
ส่งไทยดันสปีกเกอร์แมนมาก็ไร้ประโยชน์ดังนั้นแหละ แน่จริงแกก็ส่งไปไทยทันมาสิ
ช่วยไม่ได้ฉันต้องส่งไตให้ท่านมาสินะ คุณได้ทำการส่งข้อความถึงไตไททันแล้วค่ะ เครื่องบินมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวฉันส่งมือให้เอามาแล้วมือน่ะได้เลยอ่ะ อ๋อเอาละไปกันได้เลย พอเราได้ตัวคำรามแวนแล้ว
รับได้ไป ฉันขอใช้เจ้าคนเมียกันนะ กันจอกจริง
ช่วยไม่ได้จัดการไปเลย
จะทำอะไรล่ะ ไม่ถึงเจ็บไม่ถึงคันอะไรเลย
นี่นะแกรับนี่ไป
ปล่อยแก รับได้ไปมา
โอ้ยแกแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
ปล่อยแก
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
แก รับได้ไป
เจ็บ คันเหมือนกันนี่นะ แค่นี้ไม่สะทกสะท้านหรอกนะแกน่ะ
เอ๊รับนี่ไป โอ๊ย
โอ้ย
เครื่องบินเราจะตกแล้วทำไมดีไม่นะ
น่าหนัก มาแล้วเซ่ เนี่ย จัดการแกเลยแล้วกัน
ไม่นะเครื่องบินไฟไหม้เต็มไปหมดเลย
ลอยนะ
จะหนีไปไหนไอ้ Toilet Empire
แก แก โอ้
เอ้ย
ยแกวันนี้
ไม่จะต้องสถานอย่างนั้นเหรอฉันก็ไม่เจ็บเหมือนคันเหมือนกัน
แก น่าขนลุกจริงๆเลย
นี่นะแก
ไม่เจ็บเลย
ไงบ้าง
ลอยไปเลย
เจ็บหรือเปล่านะแก
ฉันเจ็บแค่
จะหนีไปไหนนะแก
แก
จะตามแกทุกที่
แค่นี้เนี่ยสบายจริงๆเลย ขอขอบคุณครับ
สวัสดี
โอ้ย เอ๊ะ น้ำมันอย่าบอกนะว่า
ไม่รอดนะแก ฉันจะจัดการแกให้ไม่เหลือชิ้นดีเลยทีเดียว
ไม่นะอย่าจัดการฉันเลย ที่ไหนเนี่ย จัดการเลยอย่างนั้นแหละเพื่อนดีเลย ไม่เป็นไรนะแค่นี้สบายเหมือนกันเพื่อน
ปุ่มนี้กดไปมั่วนั่นแหละไอ้ไอ้
เอ๊ะ จัดการเลยนาย
สวัสดีแกกล้าดีไหมมาจัดการด็อกเตอร์ของฉันเหรอโอ้ยไม่มีอะไรกับแกหรอก